กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง KC Life นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมวิธีการโอนรถจักรยานยนต์นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเจ้า CB500X นะครับ ไปโอน คันนี้นะครับ ผมได้มานะครับ ทะเบียนขาดเกิน 3 ปีด้วยนะครับ เราต้องดำเนินการยังไงถึงจะโอนได้นะครับ ต้องจดทะเบียนใหม่หรือเปล่า ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ ออกเดินทางไปที่ขนส่งนะครับ อันนี้รถคันนี้เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ขนส่งจตุจักรนะครับ ทะเบียนก็ขาดเกิน 3 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว เดินทางไปที่ขนส่งจตุจักรก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ สอบถามหน่อยพี่ ทะเบียนขาดเกิน 3 ปีด้วย
เกิน3 ปีไปจ่ายค่าชำระอาคารสองก่อน
อาคาร2ก่อนใช่ไหมโอเคครับ
จ่ายเลยครับจดหมาย
ครับเพื่อนๆเราต้องไปชำระค่าปรับที่อาคาร2ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตรวจสภาพรถนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่อาคาร2กันครับ
เอกสารที่ใช้ก็มีดังนี้นะครับผม
เพื่อนตอนนี้เราก็ ชำระภาษีย้อนหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะยึดทะเบียนเราไปด้วยนะครับแล้วทีนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องมาตรวจสภาพรถนะครับผม เพื่อที่จะไปโอนและ ขอทะเบียนใหม่นะครับ ก็เข้ามาที่ช่อง5ครับแล้วขี่ตรงมาเลยนะครับ จะมีที่ตรวจสภาพรถจักรยานยนต์นะครับผม ตรงนี้นะครับ
เอกสารที่ใช้ก็มีดังนี้ครับ
ผมต้องทำยังไงบ้างพี่
จะโอนรถใช่ไหมครับ
ใช่โอนด้วยแล้วก็เพิ่งไปชำระภาษีย้อนหลังมาพี่
โอนไปชื่อใครเอ่ย
ครับ
โอนไปชื่อใครครับ
ชื่อผมครับ
รบกวนไปเซ็นชื่อให้ผมหน่อยตรงปากกาแดงที่ผมติ๊กให้เนี่ยเซ็นชื่อเรามายื่นนะเดี๋ยวทำให้ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนตรวจสภาพรถนะครับผม หลังจากตรวจสภาพเสร็จนะครับผมเจ้าหน้าที่นะครับก็จะเซ็นใบมาให้นะครับตรวจสภาพเรียบร้อย แล้วเราก็ นำเอกสารนะครับไปยื่นที่อาคาร2ที่เดิมที่เราไปเสียภาษีมานะครับผม และต้องซื้อพรบด้วยนะครับ ถึงจะ เป็นการโอนสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไป รับชมกันต่อได้เลยครับ
เชิญหมายเลข B128 ที่
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะได้ให้ทะเบียนใหม่มาให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเล่มใหม่นะครับ หน้า18เขาก็จะจดว่า นี่ครับแจ้งใช้รถ เมื่อวันที่23จดทะเบียนครั้งแรกวันที่16ทะเบียนระงับมาจดใหม่นะครับก็คือ ภาษีขาดเกิน3ปีนะครับก็จะทำประมาณนี้นะครับก็เผื่อเวลาไว้สักหน่อยครับใช้เวลาดำเนินการประมาณ4ชั่วโมงเลยนะครับผม ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ ขั้นตอนก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องTar CrazyRideTH ไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ